สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมชื่อเอกคังปากน้ำนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเช่าพระสมเด็จ วัดเกศไชโยพิมพ์หกชั้นอกตันที่องค์ไม่หักไม่ชำรุดสมบูรณ์ด้วยนะครับ องค์นี้เช่ามาหลายแสนนะครับ แต่สวยแชมป์แชมป์เป็นหลักล้านนะครับยินดีรับเช่านะครับท่านใดมีพระสมเด็จวัดเกศไชโย วัดบางขุนพรหมวัดระฆังส่งรูปมาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้รับเช่าทุกสภาพจะหักจะซ่อมจะสึกจะสวยแชมป์อะไรผมก็ได้หมดจะดารงดาราก็ได้นะครับ องค์นี้เป็นหกชั้นอกตันนะครับ ฐานนะครับง่ายๆกันเลยฐานจะมีหกชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อกตันคือยังไง อกท่านเนี่ย จะเป็นร่องนี้ใช่ไหมอ้าวไหนตันนี่ครับ ตรงข้างบนนี่จะเป็นเหมือนฟันนะครับ จะเป็นตันข้างบนตรงกลางนะครับ อกตันแล้วแขนท่านจะเป็นอย่างนี้เลย ลักษณะทรงพิมพ์ท่านนะครับ ใบหน้าท่านก่อน ใบหน้าท่านเนี่ยบางท่านจะมีพิมพ์ย่อยๆอีก สอง สามแม่พิมพ์นะครับ ในพิมพ์ย่อยของอกตันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ใบหน้าท่านเห็นไหมครับ จะเล็กๆหูจะกลางๆนิดนึงนะครับ นี่ แล้วเกศท่านจะขึ้นไปข้างบนเลย อันนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างหนักนะครับ เปลือกผิวหายหมดเลยนะครับ ว่างตามสภาพเนื้อแต่เนื้อท่านนุ่มแน่น นะครับ ดูเม็ดขาวเม็ด ดำนะครับ นี่เห็นไหม ตรงใบหน้าท่านเม็ดแดงมีบ้างนะครับ นี่นี่คือธรรมชาติเลย นะครับ ตรงอกนะครับ นี่ครับ อกเป็นร่องเลย แล้วมือเห็นไหมครับร่องอก ชัดเจนมากๆร่องอกนี่ชัดเจนมากๆนะครับ นี่ โอ้โห ชัดเจนจริงๆร่องน้ำตรงนี้นะครับ แขน ต่างๆเห็นไหมครับ จะเป็นแบบว่าถ้าใครดูธรรมชาติเนี่ย คือตรงแขนเนี่ยก็จะค่อยๆนูนขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นบรรจบกันนะครับ นี่เห็นไหม นี่ แล้วเส้นเนี่ยคมเส้นอกต่างๆเห็นไหมครับพื้นข้างในเป็นซอกเลยแล้วแขนเนี่ยตั้งเป็นสันเลยไหมครับ แขนนี่ตั้งเป็นสันเลย เห็นไหมครับลักษณะการวางแขนเห็นไหมครับตั้งเป็นสันเลยโค้งหักมาอย่างนี้นี่ตรงนี้จุดนูนเลยนะครับแล้วก็นี่แขน แขนเป็นเส้นเลยอะครับแปะเหมือนแปะลงไปเลยนะครับเป็นสันนี้เลยนะครับเนี่ยซอกแขนต่างๆเห็นไหมชัดเจนมากๆอกนะครับโอ้โห แล้วดูมิติเห็นไหมครับจะเป็นเหมือนแอ่งลงไปแล้วตรงกลางตรงนี้จะนูนขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยชัดเจนนะครับแล้วต่อไปแขนขาท่านจะเหมือนกล้วยท่านจะเป็นเหมือนแบบ โค้งอย่างนี้นะครับแล้วอ้วนแล้วก็จะจะมีจุดที่ตรงบางตรงกลางจะบางหน่อยแล้วก็อ้วนขึ้นมาตรงนี่เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าลักษณะของทรงพิมพ์ เนื้อหนึกนุ่มเลยเห็นไหมครับ เม็ด มวลสารต่างๆชัดเจนแน่น นะครับ แล้วก็ฐานชั้นแรกนะครับนี่เห็นไหมฐานตรงนี้ก็ผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ก็ยังน่ารักอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ฐานนะครับนี่เห็นไหม ฐานเดิมๆ พวกพระผงก็ต้องระวังเรื่องเซาะเรื่องแต่งด้วยนะครับ มีหลากหลายรูปแบบ เรื่องอุดเรื่องซ่อมต่างๆ ฐานเห็นไหมครับ เป็นใบมีดเลย เห็นไหมปลายจะแหลมเห็นไหมครับ ฐานปลายจะแหลมเลย แต่ว่าพระผงต้องพูดอย่างหนึ่งนะครับ ต้องดูเยอะๆเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ แค่เอามามาให้ดูการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ พระผงนี่ไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆนะครับ เนื้อเห็นไหมครับ แน่นปึกนะครับ เม็ด นี่เม็ดแร่ต่างๆนะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ เนื้อหามวลสารเห็นไหมครับ ฐานต่างๆ จะมีหนาบางแล้วปลายเห็นไหมปลายแหลม จะมีแตกลายงาบ้างนะครับ เนี่ยคือธรรมชาติเลย ของพระรุ่นนี้นะครับ นี่ เห็นไหมเนื้อหนึกนุ่ม นี่ เห็นไหมครับ เนื้อหนึกนุ่ม นี่เนื้อแน่นจริงๆ เม็ดดำต่างๆ ชัดเจนนะครับ นี่คือธรรมชาติ แล้วเนื้อเห็นไหมเป็นเหมือนแบบมันๆเลยนะ เป็นแบบไข่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้ำมันน้ำมัน เออ ผมจะพูด แต่นึกคำไม่ออกเนี่ย จะมีเนื้อแหยะๆบ้าง เห็นไหมครับ ขอบเห็นไหมครับ นี่ขนาดซุ้มเนี่ยเนี่ย อันนี้ซุ้มเนี่ยครับ ซุ้มเนี่ยจะเป็นโค้งมาฟึบ จะโองนิดนึง แล้วก็ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ แล้วจะมีซ้อนอีกทีหนึ่ง แล้วมีโค้งอีกอันหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม ท่านจะเห็นเลยว่าเป็นหลากหลายระดับนะครับ พื้นเห็นไหมคนละระดับกัน แต่ตรงกลางเนี่ยกับข้างในเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ว่าริมเนี่ยไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เนื้อแน่นมากนะครับ ชัดเจน องค์นี้ชัดเจนมากๆครับ เคยได้องค์หนึ่งด้วย มีเส้นเกศาแต่ไม่รู้เส้นเกศาท่านใดนะฮะ แต่ว่าก็ชอบนะครับ อกตันนี้ได้บ่อยนะครับ ได้หลายๆองค์เลยนะครับ ท่านใดมีก็มาแบ่งปันกันได้ วัดเกต วัดระฆัง วัดบางขุนพรหม ได้หมดทุกสภาพนะครับ นี่ อันนี้ข้างนะครับ ข้างบนนะครับ จะแหยะอย่างนี้ แล้วดูเนื้อหามวลสารเนี่ยครับ เม็ดดำ เม็ดขาวต่างๆ แล้วเป็นแหยะๆ นี่คือธรรมชาติของท่านเลยนะครับ และตึงนะครับ ใบมีดท่านตัดแล้วคมมากนะครับ นี่ผ่านการใช้งานมาเห็นไหมครับ จะมีขี้เกลือคราบ คราบ คราบขี้เกลือต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วดูเนื้อเนี่ยครับ แหยะแล้วตึงนะครับ เรียบ นี่เห็นไหมชัดเจนนะ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ เนื้อองค์นี้จะเป็นน้ำมันน้ำมันเนี่ยนะ เห็นไหมโอ้โห เนื้อจะออกน้ำมันน้ำมันนิดนึงเนี่ย ถ้าท่านใดเห็นเนื้อแล้วมวลสารหนึกนุ่มดีนะครับ รอยแหยะข้างนะครับ ด้านหลังเปื่อยเลย อ่า แต่เปื่อยอย่างนี้ก็จะมีข้อดีเช่น ดูมวลสารข้างในเห็นไหมครับ จะเห็นมวลสารแบบชัดเจนเลย โอ้โห เนี่ย นี่โอ้โหเนื้อหา มวลสารนี่เรียกได้ว่า ไม่ต้องอธิบาย <laughs> บรรยายด้วยภาพนะครับแน่นจริงๆนะครับวัดเกตอกตันเนี่ยนะครับมวลสารท่านแน่นจริงๆเนื้อไม่ค่อยอ่อนนะครับเนื้อท่านจะแน่นๆนะครับไม่ได้ไม่ได้อ่อนๆเม็ดแดงวันนี้ธรรมชาติเลย นะครับ ไม่ค่อยมีเม็ดกรวดนะครับ จึบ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 จะเป็นเม็ดแร่แล้วก็เป็นพวกเอ่อ มวลสารต่างๆซะเยอะมากกว่า นี่เห็นไหม แร่ต่างๆนะครับโอ้โห ธรรมชาติจริงๆคือพระเนื้อผงอ่ะ ผมต้องแจ้งอย่างหนึ่งว่าเราจะอธิบายเม็ดโอ้โหนู่นไม่ได้ทุกอย่างนะครับต้องส่องจริงๆแล้วผมเนี่ยเลยส่องให้ว่าธรรมชาติของเนื้ออกตันเนี่ยที่เวลาเนื้อเปื่อยออกมาเนี่ยเป็นยังไงเนื้อท่านจะส่องออกมาแล้วเป็นยังไง นะครับเนาะมันไม่สามารถตายตัวเหมือนเหรียญนะครับต้องพูดอย่างนี้เลย นะครับไม่ใช่ว่าดูคลิปนี้แล้วเป็นเลยนะครับชำนาญได้ทุกอย่างนะครับไม่ เราต้องค่อยๆศึกษานะครับไม่ต้องรีบ พระต้องค่อยๆผมไม่เคยรีบนะครับแล้วผมไม่ได้ว่าเก่งด้วย ผมก็ยังศึกษาอยู่ทุกวันนะครับถ้าในมีก็ยินดีรับเช่าวัดเกตวัดบางขุนพรหมวัดระฆังหรือเบญจภาคีก็ส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เค แล้วก็ได้เจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยเรามาดูที่ร้านได้นะครับพันทิพย์งามวงวานชั้นสามติดกับลิฟต์ตัวกลางนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คังปากน้ำด้วยนะครับฝากด้วยนะครับแล้วเจอใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ